การที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงมีผอ.สำนักบรรเทาและบรรเทาภัยของกรุงเทพมหานครเป็นหัวหน้าเอ่อเป็นผู้ในการการปฏิบัติการมีหน่วยทหารมีมีหน่วยไอ้เรสคิวต่างๆช่วยอยู่แล้วก็มีอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยอยู่ในพื้นที่ทุกคนก็ตั้งประจำที่และมีหน่วยเครื่องมือหนักแล้วเมื่อได้รับการร้องขอก็จะเข้าปฏิบัติหน้าที่แต่ตอนนี้เราอยู่ในกระบวนการที่เอาเครื่องมือหนักเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยหน่วยกู้ภัยที่จะเข้าไปเนี่ยติดไอ้พวกชิ้นส่วนหนักไม่สามารถเอามือเจาะได้ต้องทยอยทอยเอาชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนออกนะครับเพื่อเจาะรูให้เข้าไปพอเจาะรูปุ๊บก็มีตัวโพรบไปเช็คว่ามีคนรอดชีวิตไหมแล้วก็เอาสุนัขเข้าไปอีกทีนึงเพื่อยืนยันแล้วนั้นค่อยขุดเข้าไปแล้วตอนนี้เราก็ยังดำเนินการ การค้นหาเพื่อเพื่อชีวิตนะครับอยู่ยังไม่หมดความหวังนะก็พยายามเดินหน้าให้มากสุดให้ทุกคนทำให้เต็มที่เพราะเราก็ยังเชื่อว่ายังมีผู้จะรอดชีวิตอยู่โดยเฉพาะชั้นล่างที่มันเป็นอาคารใต้ดินอาคารมันยุบมามันน่าจะมีโพรงที่น่าจะมีคนที่ยังติดอยู่ได้ ก็เดินหน้าเต็มที่อุปกรณ์เครื่องมือไม่ขาดนะมีเครนสองร้อยตันเข้ามาเครนห้าร้อยตันเครนหกร้อยตันพร้อมอยู่ในพื้นที่มีตัวแบ็คโฮของทหารนั่นหลักคือว่าเราทอยของหนักออกมากองแล้วจากไอ้กองนี้ก็เอาขึ้นรถบรรทุกไปถมรถไฟก็ให้สถานที่ที่เอาไปถมที่ได้นั่นหมายว่ากระบวนการก็เป็นไปตามแผนมีระเบียบ ตาม มาตรฐานนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าต้องใช้เวลาว่าเราไม่สามารถจะเข้าไปลุยหรือได้อย่างเดียวเพราะมีเรื่องความไม่เสถียรของตัวโครงสร้างอาคารที่อยู่ด้วยนะเมื่อเช้าท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการหกประเด็นนะของกทม เพื่อให้ดำเนินการประเด็นแรกก็คือท่านก็ให้ไปสั่งการเรื่องการจัดการบริเวณที่ จุดเกิดเหตุหน้างานที่บริเวณจตุจักรว่ามีการร้องเรียนจาก หน่วยบรรเทาสาธารณภัยอะไรอาจจะแบบรู้สึกน้อยใจที่ไม่ได้มีการ เข้ามาร่วมอะไรเงี้ยซึ่งก็ได้ไปเคลียร์ปัญหาเรียบร้อยจากโครงสร้างจัดการลงทะเบียนต่างๆนะก็อันนี้ก็ หมดปัญหาไปเรียบร้อยอันที่สองคือท่านก็ได้เน้นเรื่องการ ให้ข้อมูลที่ถูกต้องโดยเฉพาะข้อมูลกับต่างประเทศนะเพราะว่ามีชาวต่างประเทศที่สนใจข้อมูลแล้วก็บางทีเราอาจจะไปให้ข้อมูลภาษาไทยเยอะก็จำเป็นแต่ในการคงจะมีข้อมูลที่เชื่อถือได้เป็นภาษาต่างประเทศด้วยท่านก็ได้กรุณาให้ทางกระทรวงต่างประเทศแล้วก็มีกรมประชาสัมพันธ์มาประจำที่นี่เลยนะ แล้วก็เรามีการให้ข้อมูลในภาษาต่างประเทศแล้วก็มีรวมทั้งภาษา เมียนมาหรือภาษาของบุคคลที่สูญหายด้วยเพราะเราก็เห็นใจครอบครัวเขาที่อยากจะได้ข้อมูลต่างๆนะครับอันนี้คือเรื่องการประชาสัมพันธ์อันที่สามก็เป็นเรื่องการตรวจสอบอาคารขนาดใหญ่นะตัวอาคารขนาดใหญ่นี่ก็จะเอ่อกทมเองเรามีอำนาจอยู่แล้วในฐานะที่เป็นหัวหน้า เป็นผู้อำนวยการการปฏิบัติการกรณีประกาศเขตสาธารณภัยอันนี้เราจะมีคำสั่งออกไปเพื่อให้ อาคารสูงอาคารขนาดใหญ่เนี่ยมีผู้ตรวจสอบอาคารมาดำเนินการก็มีคำสั่งเดี๋ยวก็รอเซ็นอยู่มันก็จะเป็นการที่ทำให้ตามกฎหมายอยู่แล้วอ่ะผู้อาคารสูงอาคารขนาดใหญ่ต้องมีผู้ตรวจสอบอาคารทุกปีแต่อันนี้เป็นกรณีเร่งด่วนคือให้ตรวจซ้ำอีกทีนึงเพื่อให้เกิดความมั่นใจแล้วก็เป็นการแบ่งเบาภาระของเจ้าที่ด้วยเพราะว่าเจ้าของอาคารขนาดใหญ่ก็ต้องรับผิดชอบของตัวเองด้วย อันที่สี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับไอการเปิดการจราจรที่ดินแดงนะครับซึ่งท่านนายกก็ได้ให้กรุงเทพมหานครหารือกับทางการทางพิเศษแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ข้อสรุปอันนี้เป็นปัญหาหลักเลยเพราะว่าการที่ดินแดงเปิดไม่ได้เนี่ยทำให้รถติดมหาศาลเลยและดินแดงนี่ตั้งแต่ด่วนเข้ามาเลยคือไม่สามารถไปลงวิภาวดีรังสิตได้เลยใช่ไหมปัญหาคือตัวเครนที่มันห้อยอยู่ก็สรุปว่าจะมีตั้งคณะ กรรมการขึ้นมาโดยมีกรมโยธาธิการกรุงเทพมหานครวสทและการทางพิเศษเป็นคณะกรรมการและผู้ปฏิบัติงานหรือว่า project manager เนี่ยคือผู้รับเหมาที่อยู่ในพื้นเป็นเจ้าของอาคารที่เครนหล่นลงมาเพราะเขาต้องรับผิดชอบในการดำเนินการแล้วตอนนี้คณะกรรมการก็ได้เริ่มดำเนินการแล้วแล้วก็คิดว่าจะทำให้แล้วเสร็จเร็วที่สุดแต่ก็ต้องเรียนว่าเรื่องนี้ไม่ง่ายเพราะว่าเครนที่มันห้อยลงมาเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ประมาณห้าตันเลยแล้วไอ้ที่ห้อยเนี่ยมันอยู่ติดกับทางด่วนเลยถ้าเกิดการรื้อถอนออกไม่ดีมันลงมาที่ทางด่วนเกิดความเสียหายก็จะยิ่งมีอุปสรรคมากขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะพยายามเร่งเป้าหมายเราอยากให้เปิดวันจันทร์ให้ได้มากที่สุดนะแต่คงต้องรอสถานการณ์นะ ส่วน เรื่องที่ห้าคือเรื่องความช่วยเหลือจากต่างประเทศนะก็จะมีเครื่องเอ็กซเรย์มาจากอิสราเอลถึงคืนนี้เที่ยงคืนแล้วก็มีหน่วยต่างๆที่จะมาช่วยเหลือก็ให้กรุงเทพมหานครเป็นผู้ประสานงานแล้วก็ติดต่อหน้างานเพราะเราเป็นผู้ดำเนินการเหตุเรื่องความช่วยเหลือต่างประเทศซึ่งต้องขอบคุณนะมีหลายประเทศอยากจะเข้ามาช่วยเหลือกันนะเรื่องที่หกคือเรื่องการสอบสวนว่าข้อผิดพลาดของตึกที่ถล่มนี่เกิดจากอะไรนะก็ให้ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ กรมโยธาธิการเป็นหัวหน้ากรุงเทพมหานครเป็นผู้ร่วมในการสืบสวนก็เราก็ได้สั่งการแล้วให้กรมโยธาธิการสำนักโยธาเก็บข้อมูลทั้งหมดของอาคารนี้ที่มีแต่อาคารนี้เป็นอาคารราชการเพราะฉะนั้นเวลาเขาแจ้งเขาไม่ได้ขออนุญาตเขาแค่แจ้งเพื่อทราบก็เป็นปกติของอาคารราชการทั่วไป ผมว่านี่คือหกข้อสั่งการที่นายกได้สั่งการแล้วก็ดำเนินการไปตามคำสั่งแล้วครับสถานการณ์ผมว่าก็เริ่มคลี่คลายขึ้นนะเมื่อเช้าเราก็มีการส่งเจ้าที่ วิศวะอาสาเอาไปตรวจอาคารต่างๆปัจจุบันเรามีคน แจ้งเรื่องรอยแตกร้าวในอาคารมาแล้ว หกพัน รายนะ หกพัน เคสในทราฟฟิกฟองดูแล้วก็เริ่มทยอยผมว่าเริ่มจากการตรวจเบื้องต้นก่อนว่าอันไหนหนักอันไหนเบาอันไหนที่ปล่อยได้ปล่อยเลยก็ อันไหนที่เห็นแล้วตัดสินได้เลยว่าไม่หนักก็ปล่อยอันไหนที่หนักก็ส่งทีมลงไปดูผมว่าต้องทำอย่างจริงจังขณะเดียวกันกรมโยธาธิการก็จะมาช่วยดูอาคารของราชการให้ อาคารที่เอกชนเนี่ยกทมกับวิศวกรอาสาจะเป็นผู้ช่วยดูแลเพราะว่าสำคัญที่สุดคือต้องสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชน และความมั่นใจต้องมาจากความข้อเท็จจริงนะคือไม่ใช่มาจากคำพูดเฉยๆต้องมาจากการกระทำเห็นว่าศูนย์บัญชาการเรา ก็มีผู้มาร่วมกันมากมายก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนเลยครับที่มานะที่เพราะว่าจริงแล้วลำพังกำลังกรุงเทพมหานครเราก็ไม่ได้มีเยอะหรอกวิศวกรต่างๆแต่เราก็มีระดมวิศวะอาสามาช่วยกันก็เห็นเลยว่าเออในยามยากในยามที่มีเรื่องลำบากผมว่าจุดแข็งของเราคือเราไม่ทิ้งกันนะคนไทยก็ช่วยกันแล้วมีคนเอาของมาบริจาคที่ทั้งที่หน้างานอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวเราไม่ต้องการของบริจาคครับไม่เป็นไรคือตอนนี้ทุกอย่างมีพอไม่เป็นไรไม่ต้องลำบากมาแค่ส่งใจมาหรือถ้าเกิดมีความรู้เรื่องวิศวกรเนี่ยก็อาจจะ ก็อาจจะช่วยได้ โอเคมีประเด็นอะไรไหม ได้เลย
การการกู้ภัยที่บริเวณจุดเกิดเหตุแถวจตุจักรเราก็ยังเชื่อมั่นนะคะว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาและต่อไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยยังมีผู้รอดชีวิตอยู่
คือต้องลุยฮะห้ามคิดอย่างอื่นเลยต้องคิดว่ามีผู้รอดชีวิตนะเพราะว่าครอบครัวเขารออยู่ไม่เจอคนที่ สามีติดอยู่ข้างในเขาก็มายืนร้องไห้อยู่เพราะฉะนั้นหน้าที่เราไม่ต้องคิดเลยว่ามีคนรอดไม่รอดหน้าที่เราต้องหาคนรอดให้ได้ มันต้องทำให้เต็มที่จนกระทั่งเวลาหมดหรือว่ามันมีสัญญาณอื่นที่แจ้งแต่หน้าที่เราเนี่ยต้องคือต้องคิดว่ามีคนรอดชีวิตแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อ ผมว่ามันมันเป็นหน้าที่ที่ผมก็สั่งการและห้ามเลยคือเมื่อเช้ามีคนไปพูดว่ามีการยกเลิกกระบวนการไม่ใช่เมื่อเช้าเป็นการเอาเครื่องมือหนักเข้าเพื่อเปิดทางให้เข้าไปกู้ชีพกู้ภัยนะจริงๆแล้วไม่มีนโยบายที่ให้หยุดเลยก็คือทำให้เต็มที่ทุกนาทีก็มีความหมายก็ให้เร่งดำเนินการอยู่
รายงานผลการตรวจสอบอาคารมีกลับมาบ้างหรือยังว่ามีการตรวจสอบไปมากน้อยแค่
อ่ะท่านรอง
ก็มี
ไหน
เราเราแบ่งเป็นสีแดงเหลืองเขียวนะครับก็เขียวก็ปลอดภัยเลยแล้วก็ แดงกับเหลืองแดงวันนี้มีสองเคสสองกรณีเดี๋ยวคงคงคงแจ้งไปว่าก็มีการคำสั่งห้ามใช้อาคารครับแล้วก็เหลืองเนี่ยเดี๋ยวการผู้เชี่ยวชาญไปดูซ้ำอีกทีเพราะต้องลงรายละเอียดมากขึ้นแต่ส่วนเขียวเนี่ยก็ถือว่าเข้าไปใช้อาคารได้ครับก็จะมีประกาศรายชื่ออาคารต่อไป
แต่แดงไม่ต้องตกใจนะแดงนี่ผู้อยู่อาศัยรู้แล้วรู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่ได้เข้าไปแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ของใหม่อะไรนะครับ
เป็นเป็นอาคารตรงจุดไหนยังไงอะคะ
ก็เป็นอาคารคอนโดแถวสุขุมวิทแถวลาดพร้าว ทีนี้วันนี้ก็จะเป็นสวนแล้วก็ยังเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่นะถึงแม้มีคนอาจจะไม่เยอะมากแต่เชื่อว่าก็เป็นที่อย่างน้อยเป็นที่คลายใจแล้วก็เราก็มีดนตรีในสวนอีกห้าสวนไม่ได้ว่าเป็นการรื่นเริงอะไรนะแต่เชื่อว่าจะช่วยให้พี่น้องประชาชนสบายใจขึ้นบ้างนะมาเดินในสวนมาฟังเพลง เล็กๆแล้วแล้วก็อาจจะมานั่งคุยกันบ้างอะไรเงี้ยเพื่อจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ต้องเน้นย้ำนะครับว่า ผมพยายามเน้นย้ำตลอดเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นแค่จุดข้อจุดจำกัดจุดเดียวที่เกิดขึ้นที่เห็นมีไอ้ตึกถล่มตึกที่กำลังก่อสร้างถล่ม ทั้งกรุงเทพที่เหลือชีวิตดำเนินการปกตินะวันนี้คือเรื่องสำคัญเลยที่ต้องพยายามให้ทุกคนเข้าใจตรงกันต่างชาติเขาก็เขาก็ตกใจเพื่อนผมต่างชาติตกใจให้เกิดอะไรขึ้นเลยบอกจริงแล้วไลฟ์ตัวจรชีวิตส่วนอื่นเนี่ยผมเชื่อว่าใกล้เคียงปกติยกเว้นอาจจะมีอาคารตึกร้าวบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ตึกที่ที่พังทลายเนี่ยมีข้อมีแค่จุดเดียวที่เป็นจุด เล็กๆในกรุงเทพมหานคร นั่นคือสิ่งข้อเท็จจริงที่เราไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรเกินเลยนะพูดข้อเท็จจริงเลยว่ามันแต่การเป็นอย่างนี้ก็ผมว่าเราต้องพยายามสร้างความเชื่อมั่นกลับมาด้วยข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ด้วยหลักการเพราะฉะนั้นอย่างที่เราจะบอกว่าให้ตึกปลอดภัยเราไม่ได้พูดเฉยๆแล้วก็ส่งทีมงานไปช่วยดูให้ประชาชนมั่นใจผมเชื่อว่าเราจะ ฟื้นฟูความมั่นใจกลับมาได้แล้วผมเชื่อว่า เป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำว่าแผ่นดินไหวใหญ่ขนาดนี้นะ ตึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยไม่พังทลายอยู่ได้ทุกคนอยู่อย่างปลอดภัยตึกที่พังก็จะเป็นตึกที่กำลังก่อสร้างซึ่งอาจจะมีจุดอ่อนอยู่เครนซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างก็เป็นจุดอ่อนอยู่แล้วนั่งร้านที่อยู่รอบอาคารระหว่างก่อสร้างก็เป็นจุดอ่อน วันนี้ก็จะเป็นถ้าเกิดมองบวกมันก็จะมีเรื่องที่บวกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อยู่ โอเคนะครับ
อาคารที่จะประกาศได้ประมาณพรุ่งนี้ได้ใช่ไหมคะอาคารสีแดงสีเหลือง
นะ อะไรนะ ผมว่าก็เริ่มทยอยบอกกันแล้ว
ได้ได้เลยเพราะว่า
แต่หลักประกาศเราก็จะประกาศให้เจ้าของอาคารเป็นหลักนะ
แล้วอาคารสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยคนคนทำงานอะไรเงี้ย
คืออย่างนี้อาคารสำนักงานผมเชื่อว่าเขาเขามีวิศวกรเขาเองด้วยส่วนหนึ่งในการตรวจสอบถูกไหมเพราะฉะนั้น
เขาสามารถตัดสินใจได้เลย
เออถ้าใครดูของตัวเองได้ดูเลยเราเนี่ยมีหน้าที่ช่วยที่ช่วยอาจจะเป็นคนที่ไม่มีกำลังหรือว่าเป็นอาคารเก่าอะไรอย่างนี้นะแต่อย่างพวกอาคารที่เขาทำเป็นเชิงพาณิชย์น่ะเขาก็มีรายได้อยู่นะครับควรจะมีวิศวกรที่ตรวจตึกอยู่แล้วนั่นหมายว่าอาคารพวกนี้มีวิศวกรตรวจตึกทุกปีอยู่แล้ว
อ่า หมาย
ก็เอาคนเดินมาตรวจแหละ
หมายถึงว่าเขามีสามารถตัดสินใจได้
ใช่ไม่มีปัญหาเลยครับเพราะว่านี่เป็นเรื่องที่มันมีไปไปประกอบวิชาชีพอยู่
มาได้
ครับ
เพราะว่ามีการมองไปถึงเอ่อคือใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วเนี่ยมันจะส่งผลตรงนี้ยังไงเรามีการวางแผนยังไงบ้าง
ผมว่าเราทำให้ดีที่สุดนะหน้าที่ของเราผมว่าที่กทมคือเราก็ทำแล้วเราพูดความจริง เราก็ไม่ได้ว่าจะไปพูดอะไรที่เกินเลยนะทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราเบสออนความจริงแล้วก็เราเชื่อว่าความจริงจะนำความเชื่อมั่นกลับมาได้แล้วเราไม่ได้กังวลหรอกว่า เทศกาลสงกรานต์จะเป็นยังไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นกับพฤติกรรมเราตอนนี้ว่าเราสร้างความเชื่อมั่นได้แค่ไหน ก็คิดว่าเราก็พยายามเผยแพร่ให้เห็นนะเราคุยเจอนักท่องเที่ยวเราก็คุยเป็นยังไงเราเจอนักข่าวต่างชาติก็พยายามอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องช่วยกันนะพวกเราครับ
การจัดงานอะไรต่างๆก็ยัง
เดินหน้าครับไม่ยังไม่มีอะไร ไม่มีปัญหาอะไร ชีวิตก้าวต่อไปครับ
เรื่องการเทคอนกรีตนะคะที่ที่เมื่อเช้าผู้ว่าบอกว่ามัน
ครับ
ยังเทไม่เสร็จแต่เมื่อปีก่อนนะคะทางผู้รับเหมาเองเขามีการโพสต์ว่าโครงสร้างจริงๆมันเสร็จไปตั้งแต่ปีก่อนแล้ว
อ๋อ เออนี่ก็ไม่แน่ใจนะเออเข้าใจว่าน่าจะเทเสร็จแล้วอาจจะยังมีค้ำยันอะไรอยู่นี่งั้นถ้าเกิดผมพูดว่าเทไม่เสร็จก็อาจจะพูดผิดขอโทษด้วยก็เดี๋ยวรอคนที่เข้ามาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเพราะเมื่อเมื่อเช้าเมื่อกี้ไปเจอผู้รับเหมาที่หน้างานเขาบอกว่าเทเสร็จหมดแล้วแต่อาจจะยังมีค้ำยันอะไรอยู่บ้างอะไรอย่างนี้ งั้นผมว่านั้นสรุปว่ารอผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งตามคำสั่งของท่านนายกนะที่ให้กรมโยธาธิการเป็นผู้ดำเนินการและกทมสนับสนุนครับท่านผมว่าสาเหตุเรื่องการพังเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดแต่เชื่อว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้จะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกครับ
บางคนเขาตั้งข้อสังเกตไปถึงเรื่องระหว่างเอกตึกเอกชนแล้วก็ตึกรัฐอะค่ะ
อันนี้ผมว่าก็ต้องดูข้อเท็จจริงอีกทีนะผมว่าต้องดูข้อเท็จจริงอีกที โอเคนะ ขอบคุณนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.